บทสาธยายธรรม เรื่อง อจริสูตร การรู้แจ้งในอัสสาทะ อาทีนวะ และนิสสรณะ คือหนทางสู่การตรัสรู้ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ธาตุสังยุต จตุตถวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรมธาตุตามความเป็นจริงทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรที่ 3 แห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาเหมือนกันกับปุพพสูตร ที่เคยสาธยายไปแล้ว แต่ได้ทรงเปลี่ยนสำนวนการแสดงธรรม เพื่อเน้นย้ำถึงกระบวนการแสวงหา ด้วยพระองค์เอง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า อจริสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อจริ แปลว่า ได้เที่ยวไปแล้ว ได้ประพฤติแล้ว เมื่อรวมกันแล้ว อจริสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการเที่ยวแสวงหา หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเปิดเผยถึงกระบวนการตรัสรู้ที่เริ่มต้นจากการเที่ยวแสวงหา คือ ปริเยสนังอจริง ด้วยพระองค์เอง โดยทรงแสดงให้เห็นว่า ก่อนที่จะตรัสรู้นั้น พระองค์ได้ทรงเที่ยวแสวงหา ได้ทรงพบ และได้ทรงเห็นแจ้งด้วยพระปัญญาซึ่ง อัสสาทะ คือความน่ายินดี อาทีนวะ คือโทษ และนิสสรณะ คือทางออกของธาตุสี่ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ถึงการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ในอดีตว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาความน่ายินดีแห่งปฐวีธาตุ ได้พบความน่ายินดีแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว และเราได้เห็นแจ้งด้วยปัญญาซึ่งความน่ายินดีแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่แล้ว เราได้เที่ยวแสวงหาโทษแห่งปฐวีธาตุ ได้พบโทษแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว และเราได้เห็นแจ้งด้วยปัญญา ซึ่งโทษแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่แล้ว เราได้เที่ยวแสวงหาเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว และเราได้เห็นแจ้งด้วยปัญญา ซึ่งเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่แล้ว และได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้กับอาโปธาตุ เตโชธาตุ และวาโยธาตุ พระดำรัสนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงพระวิริยะบารมี และพระปัญญาบารมีของพระองค์ ที่ทรงมุ่งมั่นในการแสวงหาสัจธรรมด้วยพระองค์เอง โดยมิได้อาศัยใครเป็นครูสอน และเมื่อทรงค้นพบแล้ว ก็ทรงเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยพระปัญญาอันยิ่งยวด พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความคำว่า อจริ แปลว่า ได้เที่ยวไปแล้วว่า หมายถึง ญาณจาเรนะอจริง แปลว่า ได้เที่ยวไปด้วยการดำเนินไปของญาณ และอนุภวนาจาเรนะ แปลว่า ได้เที่ยวไปด้วยการประสบด้วยพระองค์เอง ซึ่งการตรัสรู้ของพระองค์นั้น เกิดจากการปฏิบัติและประจักษ์แจ้งด้วยพระองค์เองอย่างแท้จริง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังไม่ได้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งความน่ายินดีโดยเป็นความน่ายินดี ซึ่งโทษโดยเป็นความโทษ และซึ่งเครื่องสลัดออกโดยเป็นเครื่องสลัดออก แห่งธาตุสี่เหล่านี้เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญญาณว่าเป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น แต่เมื่อใดเราได้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งความน่ายินดี ซึ่งโทษ และซึ่งเครื่องสลัดออกแห่งธาตุสี่เหล่านี้แล้ว เมื่อนั้นเราจึงปฏิญญาณได้ว่าเป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อันหนึ่ง ญาณทัศนะได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีอีก พระดำรัสนี้เป็นการยืนยันว่า การตรัสรู้ของพระองค์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากกระบวนการแสวงหาและพิจารณาธรรมตามความเป็นจริงอย่างเป็นลำดับขั้น และเมื่อทรงบรรลุถึงที่สุดแล้ว ก็ทรงมีปัจจเวกขณญาณ คือญาณที่หยั่งรู้ถึงความหลุดพ้นอันไม่กลับกำเริบของพระองค์เอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความเพียรในการแสวงหาสัจธรรม ขอให้เราจงอย่าได้เชื่อสิ่งต่างๆ อย่างงมงาย แต่จงใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการเที่ยวแสวงหา และพิจารณาให้เห็นถึง อัสสาทะ คือความน่ายินดี อาทีนวะ คือโทษ และนิสสรณะ คือทางออกของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เมื่อเราสามารถดำเนินไปบนหนทางนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถบรรลุถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ เช่นเดียวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้